พอเราเดินเข้ามา เราก็จะพบองค์หลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ ผู้คนต่างบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็จะมาปิดทองบริเวณนี้นะครับ มากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธรจำลองครับ บริเวณนี้เป็นที่กราบสักการะบูชานะครับ ผู้คนก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมากราบสักการะบูชากัน แล้วก็มาปิดทองกันบริเวณนี้นะครับ พามาไหว้องค์หลวงพ่อโสธรจำลองครับ บริเวณนี้องค์หลวงพ่อโสธรจำลอง วันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เรามากราบไหว้บูชา มาไหว้พระปิดทององค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ผู้คนก็เยอะครับ มากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อโสธรจำลองกัน บริเวณนี้จะมีองค์หลวงพ่อโสธรคู่กันสององค์นะครับ เป็นปางสมาธินะครับ องค์นี้เป็นปางสมาธิ พอเราเดินเข้ามาก็จะเจอ แล้วก็มาปิดทองไหว้พระกันได้บริเวณนี้ มาถวายดอกไม้ธูปเทียนได้บริเวณนี้ แล้วผมจะพาเข้าไปชมด้านในอีกองค์หนึ่งนะครับ พอเราไหว้พระปิดทององค์ด้านนอกแล้วครับ เราก็อยากจะเดินเข้ามาด้านในมาปิดทองด้านในด้วยนะครับ ก็จะมีอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านใน เดินเข้ามาไหว้พระปิดทองบริเวณนี้นะครับ ด้านใน มาน้อมกราบสาธุสาธุองค์หลวงพ่อโสธร มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโสธรเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตเราครับ มาไหว้พระปิดทองกันครับบริเวณนี้ มาไหว้พระปิดทององค์หลวงพ่อโสธรบริเวณนี้ได้อีกฮะ ด้านหลังก็จะมีที่ไหว้พระปิดทองอีกเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ไหว้พระปิดทอง จะมีองค์พระปางต่างๆนะครับ องค์พระปางต่างๆ ไว้ให้ผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญผู้มาทำบุญมาไหว้พระปิดทองกันบริเวณนี้นะฮะ ด้านหลังองค์หลวงพ่อโสธรจำลองนะฮะ องค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับ องค์จำลองประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ด้านข้างองค์หลวงพ่อโสธรองค์จริงนะครับ ตรงนี้พระอุโบสถหลังเล็กนะครับ พระอุโบสถองค์หลวงพ่อโสธรจำลองครับด้านนี้ ผู้คนก็มากราบไหว้บูชามาทำบุญกันเยอะครับวันนี้ องค์หลวงพ่อโสธรมาไหว้พระปิดทองกัน กราบองค์หลวงพ่อโสธรน้อมกราบสาธุสาธุ น้อมกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเราครับ เป็นความสุขของคุณยายท่านครับ ท่านมาทำบุญไหว้พระปิดทององค์หลวงพ่อโสธรครับ ความสุขบั้นปลายของชีวิตของคุณยายท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนครับ มาชมกันครับ นี่แหละความสุข ได้มาทำบุญแล้วก็มีความสุขครับ นะตรงนี้ครับ
ฟังหลวงนี่มาดูย่าทำอะไร
คนเราครับเขาบอกเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าปิดทองแล้วก็กระดาษก็เก็บให้เรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่เขาบอก นี่ก็ทำบุญถวายผ้าเบี่ยง ให้องค์พระพุทธรูป ปางอุ้มบาทนะครับองค์นี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะครับ มาทำบุญพร้อมกันมีความสุขครับพาครอบครัวมาทำบุญพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ร่วมทำบุญกันครับ เป็นสิ่งที่ดีๆครับ สิ่งที่ดีๆที่เราจะพาครอบครัวของเรามาทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตของเราครับ มาทำบุญถวายผ้าเบี่ยง องค์หลวงพ่อบ้านแหลมครับคล้ายๆองค์หลวงพ่อบ้านแหลมปางอุ้มอุ้มบาทนะครับ เป็นตำนงตำนานเล่าขานสามพี่น้องหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญ หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะครับ คุณพี่เขาก็ คุณน้องเขาก็มาร่วมทำบุญกันถวายผ้าเบี่ยงตามครอบครัวครับ เป็นครอบครัวใจบุญ มาทำบุญกัน คุณยายก็มาบูชาผ้าเบี่ยงแล้วก็จะมาถวายเบี่ยงผ้าให้องค์ท่านนะครับ เป็นบุญหลายๆมาทำบุญจะได้บุญเยอะๆน้อมกราบสาธุสาธุสาธุครับคุณยายท่าน บั้นปลายในชีวิตขอให้ได้ทำบุญขอให้ทำสิ่งที่ดีๆ แก่ชีวิตของเราครับ ดีใจมากนะครับคุณยายที่ได้มาไหว้พระมา เสริมบุญมาสร้างบุญบารมีขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาชีวิตอายุมั่นขวัญยืนน้อมกราบสาธุสาธุสาธุครับ การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับมาถวายองค์พระเบี่ยงมาถวายผ้าเบี่ยงกัน วันนี้เยอะมากครับ ตรงนี้ก็เป็นปางอุ้มบาทครับผู้คนก็มาเยอะแยะครับมาทำบุญกัน ได้ถวงถวายผ้าเบี่ยงแล้วก็เป็นความสุขของคุณยายครับครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาทำบุญกันครับ วัดโสธรวรารามราชวรวิหารครับ บริเวณนี้คือองค์หลวงพ่อโสธรจำลองครับ คนแก่ผู้สูงอายุคนหนุ่มคนสาว ได้มาทำบุญไหว้พระได้มาปิดทององค์หลวงพ่อโสธรกัน ก็มีความสุขครับมาเสริมบุญบารมีครับมาเสริมบุญบารมีองค์หลวงพ่อโสธรกันมาทำบุญกันที่วัดโสธรวราราม มาปิดทองไหว้พระมาถวายผ้าเบี่ยงองค์หลวงพ่อโสธรจำลองกันนะครับบริเวณนี้ครับ น้อมกราบสาธุสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เป็นบุญครับเป็นบุญมาทำบุญกันครับ ไหว้พระปิดทองทำบุญกันครับบริเวณนี้ ตรงนี้ก็ ถวายผ้าเบี่ยงองค์พระศิวลีนะครับบริเวณนี้ คุณยายท่านก็ถวายผ้าเบี่ยงองค์ศิวลีปิดทองไหว้พระครับมาทำบุญกันครับ ด้านนู้นก็องค์หลวงพ่อโสธรปางสมาธิครับ มาทำบุญถวายผ้าเบี่ยงปิดทองกันครับวันนี้เยอะครับวันนี้ถือว่าเยอะคุณยายเข้ามาทำบุญกัน ถือว่าเยอะมากวันนี้ผู้มีจิตศรัทธาเข้ามาทำบุญกันเยอะมาก บริเวณนี้คนแก่ ก็มาทำบุญกันเยอะครับวันนี้มาเป็นแบบครอบครัวครับ มาเป็นแบบครอบครัวครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านก็มาปิดทองไหว้พระครับ เสริมสร้างสิ่งที่ดีๆแก่ชีวิตขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ครับ ทำบุญกันนะครับทำบุญกันทำแล้วสบายใจ เราก็มีความสุขด้วยนะครับ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีแก่ชีวิตของเรา